สวัสดีครับผม Tommy TZN แล้วตอนนี้อยู่ในเกม Tap to Tap เหรอ อ่านว่าอะไรวะ Tap to Tap Demo เวอร์ชัน Demo นะฮะ ไป Option กันก่อน ปิด Audio กันเลย เดี๋ยวโดนซิคลิตชิคาโก้กับโตลอนโต กดอะไรเลือกอ่ะ อ๋อเราเลือกเลือกฝั่งได้ เราจะบังคับฝั่งไหน ไอ้กูชอบอันนี้ว่ะชอบฝั่งขวา ใช้จอยเหรอ ใช้คีย์บอร์ดได้ปะอ๋อเนี่ยใช้คีย์บอร์ด กด spacebar shoot โอเค ลองดูแล้วกันนะ เฮ้ยเอาว่ะ เกมฮอกกี้ว่ะ ยิบเลยยิบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรง อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงงปุ่มงงปุ่มอยู่ โอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว กดอะไรส่งวะ เจ๊โดนโดนโดน อะไรอ่ะ ฟาวเหรอ ฟาวอ่ะ โอ้ยอะไรอะไรอะไรล้มเองล้มเองครับไม่เกี่ยวครับล้มเองครับล้มเองครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงงอ่ะเดี๋ยวนะกดอะไรส่งอ่ะ โอ้ยโกงกรรมการ แม่งเตะกูเมื่อกี้ นี่อ่ะ กด add เหรอวะ add คุณหมาย add เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเฮียหลุดหลุดมือ อะไรโอ้โหโกงกูเหนียวมากโกงกูเหนียวมาก อ้าวเสร็จดีเสร็จเสร็จดีอย่างงี้อ๋อยิงกันกูแล้วโดนดูโดนคนดู เดี๋ยวนะงงปุ่มอยู่อะเดี๋ยว ซื้อบอลชูด เอาแย่งได้ครับแย่งได้ครับ เอาดิโดนนะโดนโดนนะโดนโดนนะซ้ำซ้ำนะโอ้โหสุดยอดครับโอ้โหโอ้โห ตีบราวเดอร์ เอาวะเอาวะผมมี slow ให้ดูด้วย นี่นี่ไงคลุกคลิกกันอยู่ครับคลุกคลิกกันอยู่แล้วก็ ยิงครับยิงไกลแล้วก็ซ้ำครับพี่โอ้โหสุดๆไปเลยครับลูกนี้ ยังได้อีกแล้วยังได้อีกแล้วยังได้อีกแล้วเอ้ยกรรมการไม่ใช่กรรมการนี่แม่งใส่ชุดเหมือนกรรมการเลย กูนึกว่ากรรมการมาแย่งลูกกู เปิดโอ้โหไกลเลย เอาทันทันทันนะทันนะ เฮ้ยกันได้กันได้ครับ เร็วๆถูกคุณบังคับตัวไหนอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังงงงงงงปุ่ม ยิงแม่งเลย ไปไป โอ้ยลื่นดิ <laughs> ลื่น เฮ้ยโดนโดนตีแล้วอ๋อโดนทันทันทันอยู่ทันอยู่ เจ๊โกกูเหนียวมากอ่ะ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้ยเตะหน้าแม่งเลย กรรมการแม่งแย่งได้ด้วยเหรอวะ ผมไม้ตีกรรมการได้ไหม มันกดอะไรส่งอ่ะ หรือว่าต้องไปรับลูกเอง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกไปดูไปไปแปลปุ่มแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจบตอนนี้ก่อน โอ้ยโอ้โหเฮียโดนเลย อ่อนให้อ่อนให้ โดนนาทีสุดท้ายวะ กดอะไรข้าม skip อะกดอะไร skip ข้ามอะ กดไม่ได้มั้ง แป๊บนึงกูดูปุ่มก่อนดีกว่า มาลองลองลองดูนะ อ๋อนี่กดขึ้นเลือกเลือกเลือกตัวเลือกตัวได้โอเค เลือกตัวแล้วก็กดอะไรส่งวะ ไม่ส่งนะยิงนะไม่ส่งยิงนะโอ้โหอย่างแรงยิงนะยิงนะ เอาได้อะโอเคโอเคเปลี่ยนตัว เอาชิบหายแล้วโดนแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ เอาดิเอาดิโดนนะ เฮ้ยหมดเวลาแล้ว เวลาแล้ว ตีแม่งเลย ยิงไปคลิป หมดเวลา เสมอว่ะ เอามาเอามางงปุ่มอยู่งงปุ่มอยู่ ขอเวลาป่ะ ขอเบาเสียงก่อนนะ เสียงแม่งดังว่ะ เอาเอาโดนนะโดนนะอุ้ยอุ้ยอะไรวะขี้โกงเหรอเรียกขี้โกงขี้โกงสัตว์นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาว่าเอาว่าฮู้ฮู้ฮู้เบอร์เจ็ดสายยิง ดูภาพช้าครับดูภาพช้ากันหน่อยฮะ โอ้โหนี่ดู ฟาวเลยนี่ฟาวเลยสกัดขาเนี่ยโอ้โห เข้าเสาสองพอดีฮะ สุดๆไปเลยครับ อะไรวะ อ๋อกดขึ้นคือส่งเหรอ โหยสไลด์กันรอบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แย่งแย่งมัน อ๋อกดขึ้นส่ง ยัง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 อย่าอย่า แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยอะเฮ้ยแม่งสไลด์โคตรเร็วเลย เฮ้ยแม่งชาร์จ โอเคส่งเฮ้ยเฮียส่งผิด เดี๋ยวนะส่งส่งเอ้าส่งใครอะส่งแขก เดี๋ยววะ แม่งหลอกแม่งหลอกแม่งหลอกเฮ้ยแม่งหลอกเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยเหนียวเว้ยเหนียวเว้ยเหนียวเว้ย ไป โอ้ยหลุด โอ้ยไม่มีตัวเลย ไป เอาเอาเอาแทงยาวแทงยาวโอ้โหยาวยาวยาวเกิน เอาแย่งได้ครับแย่งได้ครับส่งครับส่งครับเอาไม่โดนว่ะไม่ได้ไม่ได้ อ้าวโดนครับโดนแย่งครับโดนแย่งมาเฮ้ยโอ้ยเกือบโดน เอาเสร็จนะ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 เอาส่งดิส่งดิขอก็ให้ดิขอก็ให้ ให้ใครอ่ะ ที่ผายแล้ว เฮ้ยโดนบัง โกกูเหนียวจังเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งบังแม่งบังแม่งปักบังอ่ะบังอ่ะบังอ่ะบังเหรอบังเหรอ ขายโรตีไป เฮ้ยเดี๋ยวตัวกูไหนวะ เอาโดนนะโดนนะโอ้ยโอ้ยโอ้โหเตะแล้วกรรมการ อืม ซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยส่งพลาด เอาโดนนะโดนโดนนะโดนนะ อ๋อกดลงกดลงมันคือบล็อกบล็อกกดลงมันบล็อก นี่ค่อยๆเรียนรู้ปุ่มไปนะ เอาดิหลอกหลอกเราเจอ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 ส่งครับสองเอาไม่โดน ไม่ได้ ที่ผ่านแล้วนี่ตีแม่งเลยตีแม่งเลย ที่ผ่านแล้ว อ้าวส่งอะไรมึงอะ เวลาแล้วเอ้าส่งใครวะ เอาเสร็จนะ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 เสร็จซ้ำนะซ้ำนะเอ้ยไม่โดนเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า หมดเวลาก่อนแย่ ชนะเว้ย โหดมากครับชิคาโก้ อ้าว มีกี่ครึ่งวะเนี่ย สองครึ่งเหรอเอาต่อเวลาสองครึ่งเหรอ โอ้ยแม่งยิงไกล เอาเสร็จนะเสร็จนะ มันใช้ ability ไงวะ ตีแม่งเลยนี่ไง เอ้ยสามหนึ่งเว้ยสามหนึ่งเว้ยวู้ฮู้วู้ฮู้ เฮ้ย ฟุกเฉย ตีแม่งเลย มาเฮ้ยลองใช้ ability กดชิปซ้ายชิปขวาใช่ไหม ซ้ายหรือขวาวะเล็บซ้ายไรขวาเออขวาขวา ไอ้กัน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 ดิโอ้โหใช่ไหมกันไม่มีใครกันเลย โอ้ยติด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  ชิป โดนนะโดนนะโดนนะเอาดิโดนนะ ตีแม่งเลย ตีเฮ้ยยิบหายหลุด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 เอ้ยกันได้ โอ้โหไม่ได้วะแม่ง ไอ้กรรมการเนี่ยแม่งลำเอียงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ก็กันได้อยู่นะ กดปรับไงไม่ไม่ใช่ ดอกสองอ่ะ เนี่ยกันได้อยู่ทีหนึ่งแล้วก็ โดนซ้ำ มาสามสอง นำสักสิบสามอ่ะสิบต่อสามอ่ะ ที่ผ่านแล้วแม่งเอาคืนว่ะ แม่งเอาคืนว่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่ง นี่ฮะสิบต่อสามใครสิบใครสิบ ฝั่งมันหรือเปล่า โหแม่งทำงานเป็นทีมว่ะ ดูดิของเราไม่มีตัวเข้าเลย แต่โกเราเหนียวอยู่นะ นี่อ๋อเราพลาดตรงนี้ไงเราพลาดไอ้ตัวหลัง เอาเว้ย เอาอะไรก็โดนแล้วกูโดนแล้ว โอ้โหแม่งยิงรัวเลยอะ ว่าฝั่งมันนะสิบ สิบหายแล้ว โอ้โหทะลุเลยตีทะลุ มันต้องอัพมันต้องอัพเกรดได้แน่เลยอะ โอ้ยส่งผิด อืม เอ้ยซ้ำดิโอ้โหไม่ซ้ำ ตีแม่งเลย เฮ้ยกดผิด ตีเอาดิเอาคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืนแม่งเหนียวแม่งเหนียว วะ เอาคืนตีมันตีมันตีมันแม่งหลบแม่งหลบตีแม่งเลยโอ้บอหลบตีแม่งเลยหลบไอ้สัตว์หลบเหรอ หลบอ่ะเฮ้ยกดผิดตีใส่คนดูแม่งเลย โยนหมวกทำไมเมื่อกี้มึงโยนหมวกทำไมโยนใส่คนดูแม่งเลย เวลาจะหมดละเอ้ยเดี๋ยวเวลาเหลือเท่าไหร่วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงอ๋อได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับเอาอีกเอาอีก ตรง เอาอีกครับเอาอีกครับ ตีแม่งเลยเออเอามาดิมาดิมาดิตีแม่งเลยเอาดิแม่งเหนียวแม่งเหนียว เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ตกไปตกไปโอ้ยไม่ใช่แค่พลาด โอ้ยล้ม หายแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วห้าสี่ป่ะไม่โดนไม่โดนยังยัง เอาโดนนะโดนกูนะโดนกูนะส่ง เฮียไม่ได้ ตีแม่งเลยยิง ยิงอีกยิงอีกโหเหนียวเหนียวตีแม่งเลยตีแม่งเลย กูเลยอาราพานแล้วตอนนี้ ไม่เล่นดีๆแล้วอาราพานแล้วโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ ตรงโอ้ยพลาดตีแม่งเลยตีสองตีสองเลยตีสอง ตรง เอาโดนนะโดนนะโดนนะครับโดนนะครับมุมนี้มุมนี้โดนนะครับ โอ้ยหมดเวลาหมดเวลาโอ้แพ้ว่ะ ทีมหายโดนโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะโหพี่แพ้ไม่ทันว่ะ พี่แพ้ว่ะ ใหม่เอาใหม่มือใหม่อะมือใหม่งงปุ่มอยู่ คิวมอ ไม่เป็นไรเว้ยไม่ไม่ชนะถึงไม่ชนะแต่ได้กำไร สัตว์สัตว์ล่วงไปหลายตัวเลย